นี่คือรีวิวที่น่าดึงดูดความสนใจของ Alpha Jet สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่อง YouTube ของคุณ AUTO PULSE เป็นภาษาไทยโดยมีความยาวประมาณ ห้าร้อย คำ ขีดขีดขีด รีวิว Alpha Jet สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยีแห่งอนาคตในร่างรถยนต์ สวัสดีครับแฟนๆ AUTO PULSE ทุกท่าน วันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดแห่งปี Alpha Jet สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่คือประสบการณ์แห่งอนาคต ดีไซน์สุดล้ำดึงดูดทุกสายตา Alpha Jet สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ล้ำยุคเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าดีไซน์แบบปิดเพื่อเพิ่มแอโรไดนามิก ไฟหน้าเลดแบบแมทริกอัจฉริยะบ่งบอกถึงความล้ำยุคและความมั่นใจในทุกมุมมอง ตัวถังแบบสปอร์ตคูเป้ ห้า ประตูทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแต่หรูหรา แต่ยังมีความปราดเปรียวเหมือนเจ็ตที่พร้อมทะยานทุกเส้นทาง ขุมพลังไฟฟ้าแรงจัดประหยัดจริง ภายใต้ฝากระโปรง Alpha Jet สองพันยี่สิบห้า คือมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมกว่า สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาทีพร้อมแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Supercharge เพียง ยี่สิบ นาทีก็ได้แบตกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสุดล้ำสะดวกสบายเหนือระดับ เปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินของยานอวกาศ จอแสดงผลแบบพาโนรามิก โอ แอล อี ดี ยาวต่อเนื่องจากฝั่งคนขับถึงผู้โดยสารตอนหน้า ระบบผู้ช่วย เอ ไอ อัจฉริยะสั่งงานด้วยเสียงรองรับหลายภาษารวมถึงภาษาไทยอีกทั้งยังมีระบบ เอ อาร์ เอช ยู ดี แสดงผลแบบเสมือนจริงบนกระจกหน้า ที่ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสนุกยิ่งขึ้น ฟีเจอร์ไฮเทคเพื่อความปลอดภัย Alpha Jet ไม่ลืมเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ สาม Autopilot เซ็นเซอร์รอบคันระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Lane Keeping Assist และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือที่แคบๆกลายเป็นเรื่องง่าย ราคาและความคุ้มค่า แม้จะอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค แต่ Alpha Jet สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาที่แข่งขันได้เริ่มต้นประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่น ถือว่าคุ้มค่าสุดๆสำหรับผู้ที่มองหารถไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ให้ทั้งความแรง ความปลอดภัยและสไตล์ สรุปจาก AUTO PULSE ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่เหมือนใคร มีดีไซน์ดุดันขุมพลังแรงจัดฟีเจอร์ล้ำอนาคต และพร้อมจะพาคุณเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการขับขี่ Alpha Jet สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้ากับ AUTO PULSE สถานีที่คนรักรถต้องไม่พลาด